พิ่นเศร้าเป็นแล้วครับหนี้ ธ.ก.ส.
กระซ้างนี่ครับ เงินล้าน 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 เป็นหนี้นอนบ่หลับ
เพิ่นมีเหล้าชนะแล้ว
กระซ้าง กระซ้างนอนบ่หลับ นั่งคิดออนตอน ออนตอน ออนตอนอยู่ว่าเฮ็ดจังใดจังสินอนหลับ
โอ้ โอ้ เพิ่นคิดนำเงินล้าน เงิน ธ.ก.ส.
เอายามิสเตอร์หอยเชอรี่ไปใส่นี่ รับสอดแจ้งจ่างป่าง
เอาลองเบิ่งก่อนนะครับ โอ้ย หมอนตัวครับนั่น
ยานอนหลับ
โอ้ยเนาะ
การใส่สรรพคุณนี่ผู้ใหญ่กิน 1 เม็ด เด็กน้อยกินครึ่งเม็ด หาย สอดแจ้งจ่างป่าง
ก็แม่นความเล่าอีหลีตัวละพี่น้อง สอดแจ้งปัดเลยล่ะนั่น
จังสีเด้อ คันเมียข่อยมานี่อย่าว่าข่อยอยู่นี่เด้อ
เอาเมียเจ้าสิมาอยู่บ่
เออ สิมาเด้นี่
เอา กะซั่นเจ้าก็เฝ้าเข้าไป
ข่อยสิเข้าไปเด้อ
เออ
ถ้าหากว่ามีผู้ใดมาถามนี่ บอกว่าข่อยบ่อยู่
ครับ ครับ เอาจังซั่นบ่
เออ ถ้าหากมีผู้ไหนว่ามาใส่นี่ ว่าข่อยอยู่หลังเวทีเด้อนายเด้อ
เออ สิบอกเพิ่นให้ดอกเด้อ คันเจ้าหนีมานั่น
สวัสดีครับ
มิสเตอร์หอยพี่น้อง โอ้ยเนาะ กะเบิ่งแน่แม่เนาะเพิ่น
เจ้าเป็นหยังจังยันข่อย
ข่อยบ่ได้ยันเจ้าเนาะ
หาตั้งใส่มึงเอ้ย
อยู่ไสล่ะ คือได้ยินแต่เสียงมันไวๆ โคตรพ่อโคตรแม่นไปไสนี่
มาแล้วพี่น้องมาแล้ว เมียมานำเอาแล้ว
เห็นผัวข่อยบ่แม่ใหญ่ เอ้า เห็นผัวข่อยบ่
เอาอยู่ไสล่ะพี่น้อง หาซอยกันทำไม เล่าอยู่ไส
เจ้าเห็นผัวข่อยบ่ คือได้ยินแต่เสียงมันไวๆ
โอ้ย เราอยู่พุ่นตัวเนี่ย
เห็นผัวข่อยบ่อ้าย ผู้เจ้าเห็นบ่เดี๋ยวนี้ อยู่ไสล่ะผัวข่อย เห็นผัวข่อยบ่ ก็ได้ยินแต่เสียงมันไวๆ
ผัวเจ้าอยู่ทั้งพี้ยาย ผัวเจ้าอยู่ทั้งพี้
มันอยู่ไสล่ะ
อยู่ทั้งพี้แหละครับ บ่เบิ่งก่อนนะ หน้าเวทีมีบ่
ขอบคุณค่ะ อุ้ย จะเป็นหูจักความเนาะบักหลา ขอบคุณค่ะ ผู้ใดสิให้กะฟ้าวมาเด้อค่ะ อุ้ย ขอบคุณค่ะ เจ้าเห็นผัวข่อยบ่ จุดธูปไปล่ะ สิถ่ายรูปข่อยนั่น
อยู่ทั้งหอระฆังว่าซั่นเพิ่นว่า
เอา หนึ่ง สอง สาม เห็นผัวข่อยบ่นี่ มาลูบขาข่อยเด้อ ข่อยจับสีจักบาทเด้ เจ้าเห็นผัวข่อยบ่ ถ่ายรูปนะ จุดธูปไปเดี๋ยวนี้เหรอ เห็นผัวข่อยบ่คะ
แม่นผัวเจ้าซื้อหยังยาย
มันซื้อหอย
เอ้า
มันไปหาตัวขายหวานขายยาอยู่เดียวนี่
แล้วอยู่พี่ตัว
ไปโคตรแม่มันใส่
แล้วอยู่พี่อยู่นำข่อยเพีย
มานั่งเบิ่งคักเบิ่งแน่เถอะพอ เฮ้ย เจ้ากินเหล้ายี่ห้อหยังแม่เจ้ามาเมาก่อนหมู่แท้ บ้านเมียงเพิ่นคือบ่ทันเมา เฮ้ย เมาไว้เมาว่า ไป เสาไฟจังไดแม่ สี่โค้ยได้บ่ได้สี่โกกเสา ปาดขึ้นไปยังเทิงหอละครั้ง มันพังลงหั่นให้มันได้สลองใหม่เด้อ ขึ้นสูงคักสูงแน่เว้ย ก็ดีคือกันละบ้า ขูลงหั่นได้สลองนี่จ้างหมอลำมาอีกจักรอบแน่เนาะ
โอ้ย ว่าแม่นนางเสือดาวบ่แม่นตัวนี่ โอ้ย กะเว้านำยากยาก เมียนำหาผัว ผัวบอกว่าบ่อยู่เนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ
อยู่ไสก็ผัวข่อยนั่น
โอ้ย เจ้ามาซาโพดยาย
เป็นหยัง
ลาวไปแล้ว
ไปแล้ว
ครับ
มันไปไส
โอ้ย จักลาวสิไปทางใดล่ะเนาะ
โอ้ย บักผัวขี้ข้านี่ เวียกบ่การงานบ่สร้าง
เจ้านำหาลาวเฮ็ดหยัง
อ้าว ก็ยังว่าสิเปิดร้าน มันละบ่เฮ็ดเวียกซอย มันละแทะแลดแทะแลดแทะแลดไปนี่ โอ้ย จะแม่นบ่รู้จักความซะผัวผู้นี้
เปิดร้าน เปิดร้านอิหยังล่ะครับ
เปิดร้านเสริมสวย
โอ้ย ร้านเสริมสวย
เออ
คือสิมาเป็นตางามแท้น้อเนาะ
จะรู้จักชื่อร้านข่อยบ่
ชื่อร้านเจ้า ชื่อร้านหยังครับ
ปี้ซาลอน รับโดด รับดัดขนหมอย ซอยขนตูด ดูดสิวเสี้ยน เขียนขอบตะแรดค่ะ
โอ้ยเนาะ มาเป็นตาทรมานอีกแท้ เอาจังซี่ เจ้ามีลูกน้องไป
บ่ทันมีแล้ว แต่ลูกค้าก็บ่ทันมี
ลูกค้าก็บ่มีอีก
เปิดร้านมื้อแรก จักสิเป็นจังใด
สิเปิดร้านเป็นมื้อแรกแม่นบ่ครับ
ว่าแล้วเอาอุปกรณ์เปิดร้านมันจะเข้าก่อน
เอามาเบิ่งก่อนน่ะ โอ้ อุปกรณ์เป็นตาเล่าดีเนาะพี่น้องเนาะ เปิดร้านมื้อแรกครั้งแรกเลยว่าซั่นเล่าว่า
อุ้ย ครั้งแรกจะว่าโคตรพ่อโคตรแม่มาตัวใดบ่สิมาเสริมสวยนำข่อย
มีไปครับ
บ่ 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 บ่
เจ้าอยากได้บ่
อุ้ย ก็อยากได้แล้วเนาะ เปิดร้านเสริมสวยก็อยากได้ลูกค้าแล้วเนาะ
เอาจังซี่
เอาจังได้
ข่อยมีน้องสาวข่อยอยู่
ติ
เออ เดี๋ยวข่อยสิไปเอิ้นมาให้เด้อ เจ้าถ่ายอยู่นี่เจ้าอย่าเฝ้าไปเด้อยาย
จ้าจ้าจ้า
โอ้ยมาเอาใจยากเถอะเนาะแม่ค้าเนี่ยเนาะ
นี่บักผัวขี่ขามึงแย่งกูนะกูดิตบกับบาดมึงรู้ตบสมองมึงฟง
คิดมาโอลาช้ำชอกผัวไปนอกเอาหำไปนำ ไปกะบ่ไปแต่หำหลดเอาคอยไปนำและฉันจะทำยังไงเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ สวัสดีพี่น้องผู้เป็นอีทอกสอนับกันสุขุทุกคนค่ะ มีผู้บ่ได้เล่าสนะบอยู่นี่
เคิงหนึ่ง
ทำผู้ใดบ่ได้ก็แสดงว่าเราเพ อาประกาศเด้อประกาศ
ประกาศยังอีก
ผู้ใดเฮ็ดกุญแจมอเตอร์ไซค์เสียยี่ห้ออีหยังนี่สู อย่ามาห้าพะนะ แม่อันผู้ซวยแล้วเก็บได้ผู้ใดเฮ็ดเสียมาเอาเด้อกุญแจรถได้ยินข่าวว่าเพี้ยนสาวมันเปิดร้านเสริมสวยไหมว่าที่ไปอันเบิ่งหมอลำนกยูงทองก็เลยที่ไปเสริมสวยที่แม่
มาแล้วลูกค้าไล่เลย
แม่นนางเบิ่งหมอลำหรือนางเบิ่งหนังผีเขาพากันมีซีรีปัญหีในสินแท้
เสียงเบลเวลมาแล้ว
เอ๊ะมันนี่
ตื่นยังอีขี้ค่ะ
อีอันนี้
ไม่ยังเดียวนี่ลอน
หน้ามึงไปเพ่งหยาสูดมาตี
ไม่ได้แพ้ยาสูด
มันเป็นหยังเจ้านี่
ฮะแพ้หมาแดงนี่แล้ว
นี่เด้อกดแจรถมอเตอร์ไซค์ผู้ใดอย่าลืมเด้อ
ฉันบอกมาเอาคอยเอาเมียน้องบัวน้ำเด้อ
เมื่ออื่นเช้ามันจอดอยู่นี่ข่อยเอาขึ้นรถหกล้อเมียเด้อ เพี้ยนสาว
ค่ะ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 
อุ้ยปากมันก็เขียงขากเถอะ
โอ้ยขี่ค่ะ ไป
อันได้ยินว่าเปิดร้านเสริมสวย
อ่ะก็เปิดร้านเสริมสวยละหญิง
ว่าจะไม่เสริมสวยน้ำแต่ว่าเดี๋ยวนี้กูเปียเอเล่แล้วจะได้มาห่อนโพดห่อนโพดจะพูดได้เอา พระอาทิตย์แสงแดดอีหยังมาสอดช่องค่ะ
หล่อนสิมาเสริมสวยติค่ะ
กา
เชิญค่ะนั่งค่ะ
บุ้ย ถ้าเอิญลูกค้ามึงตีนี่
โอ้ยเอินแบบ สบายสบายชิวๆค่ะ นั่งค่ะ
โอ้ยเนาะ โอ้ยมันบ่เนาะ
มัน
เมียนบ่ล่ะ
แต่ผู้ใหญ่กว่านี้มึงยังนางอีขี่ขามึงอย่าเรื่องมาก
เมียนบ่ล่ะพี่
แมน
รู้ลงหนีได้ไปฟื้นโรงพยาบาลพุ่นเด้
ยาโคตรปอดแหลมึงแล้วว่าแมนกูเนาะอีขี่ขานั่งลง
<laughs> นางแล้ว
ป๊าดเพื่อนสาว
ว้ายยังมาถ่วงตาตีตาล้านเถอะ
ซอยซอยซอย
เอาเป็นอย่าง
ไม่ได้เพชรเม็ดไงเป็นงามเป็นหยังคือเบาเสียปิดไว้บ่ย่านคนปนคนจี้
โอ้ยอีขี่ขากูหงยานคนบ่เห็น
อีขี่ขาเอ้ย อันมาเสริมสวยนี่สิเฮ็ดหยังก่อค่ะ
อันว่าสิมาเสริมสวยแต่งหน้าใช่ไหม
แต่งหน้า
จ้า
สิแต่งหน้าไปใส่ก่อนนี่
ไปดูหมอลำ
อ๋อสักครู่ค่ะ
โอ้
ฉันที่แต่งให้เธอสวยๆนะเพื่อนสาวนะ
จังไดสิมาบอกให้กูปกเพชรปกพ้อยแล้วเบิ่งเม็ดทอตาแมวนี่
เงี้ยหน้าขึ้น
เอาคือเฮ็ดแห้งเตี้ย โอ้ โอ้ยก็บอกกูตั้งหลัก
เอากะบอกเสริมสวยเงี้ยหน้าขึ้นอีขี่ขาห้วย
กูเงียนอยู่โอ้ย
โคตรพ่อโคตรแม่มึงมาเสริมอยู่ร้านเขาแท้ๆมึงยังสิมาเถียงเขาอุ้ยสันดาน มึงเป็นยังอีกเดียวนี่
อันสร้างเสริมสวย
ไม่ยัง
อันฟ้องหน้ามึงก็เป็นกินแค่ขี้ไก่แถงบ่ทักตี
เฮ้ย อีหยังละติดอยู่เกิบย่างลงไปบ้างหัน บ่แม่นขี่ไก่อีหลีบ่ แม่งนี่ขี่ไก่อีหลีเกียแม่นเอาเสียส่งเจ้าของ
เพื่อนเอิญกูหรือเอิญมึง เนี่ย เอาเบิ้งน้ำเนี่ย
ขอบคุณค่ะใบร้อยกำใบเฮ็ดหยังคือบ่ให้ใบร้อยโลด
เอามานับกันสองคนขอบคุณค่ะ อยู่ดีมีแห้งในอีเมียเด้อผู้บ่เอามาให้กระนั่งปวดขาอยู่หันละ นะ นี่แหละผู้เบิ้งหมาล่ำมาเปลี่ยน เบิ้งหมาล่ำเปลี่ยนผู้เดียวแต่เจ้านี่ล่ะ ใส่สูทแดง ชุดที่มันใจ
เนี่ยมึงยังไปว่าให้เพื่อนอยู่อีขี้ขา
เอา กระสร้างแล้วเพื่อนให้คุณแล้วเนาะ
มาเสริมต่ออีหามึง จะแม่นงามเนาะหล่อน หล่อนนี่บุ้ย
เอาละเอาละเอาละ
ไม่หยัง
สร้างเสริมสวย
ไม่หยังเดี๋ยวมาเอิ้นดูแท้
คอยบ้านอยากเฮ็ดเล็บงามๆไปเบิ่งหมอลำแม่หามีคนถ่วงซะดิ
โอ้ยโคตรแม่นี่อีห่านี่มาเรื่องมากแท้ถ้าจะเข้าอยู่นี่
เอา ไม่ยังละสูไปยังอีกวะนี่ แต่แม่นบ่มีความเตรียมพร้อมเตรียมยังให้ จักสร้างแนวใดดอก ก็จะงามแล้วนะ
ถอดออกเกือบนั่น
อันสร้างเสริมสวย
ไม่ยัง
เอาแวนมาแย่งเบิ่งแน่คือว่าแต่งหน้าเรียบไปยังดี
เอา เรื่องมากอีหลีขี้คาน
ว้าย
ไม่ยัง
ผีแม่กูนำมา
อยู่ใส่เดียวนี้
นี่โอ้เอา
มึงกะสิบ่เคยเห็นเจ้าของจักเทียตีขี้ขาเอ้ย
นี่มันอีกความมีเขียงขาเกียกขี้เท่า
โอ้ย
นี่
จะแม่นปึกคักปึกแน่มึงบ่เคยเห็นหน้าเจ้าของสติมึงเคยแย่งบ่แวน
เอามึงไปเรียนมาแต่ใส่หมองแตงหน้า
สอโคตรแม่มึงหยังเอาตีนลงจวม
เอา โคตรท่านนี่จังไหนกูสีลงได้เพราะสองขา
อ้าวมึงหูว่าคู่น้อยมึงก็ลกตีนเดียวตัว
นี่ วางสัน
ไม่ดิ
เอาเพื่อจะไปเห็นอีมีหน้ากูตีโยกขาขึ้นนี่
เห็นก็เห็นรถไปยังได้มาฟรีตัวบริซื้อมาพ่อเม็ด
เอา
เอาหน้ามึงคือโมนแท้
เอา โอ้ทาง
หน้ามึงโมนกูสิเฮ็ดให้ไหม
โอ้ยน้ำ
ไม่หยัง
ล้างตีนก็ล้างหนามันก็จะกูเอาอันเดียวกันนี่ตี
อ้าวน้ำอยู่วัดบ่ไหลโคตรแม่มึงเอ้ยมึงก็เรื่องมากแท้
เอา
เว้ย แต่น้ำสิให้หมอลำอาบก็ยังบ่มีไหลจอกจอกเงี้ยวกูยังแห้งกว่า
อีฮากูว่าสิเว้าอยู่ กูปวดขี้แห้งเข้าไปก่อนล็อกก็บ่ได้ กูได้เอาเชือกไปผูกเอาปากกัดไว้ บาดนี้ อีนึงไปดึงจะไม่เขี่ยวกูออก
ภาษาอย่างมึงกูเข้าไปแล้วกูลอกก่อนไว้ย่างดีบัตรที่ออกว่าได้กูเปิดกูคุ้มบืนโป๊ดก่อนอยู่ตั้งโดน
ทางมาตายข้างหันมาอีปอบมึงเอ้ย แล้วเบิ้งโถส้วมเพิ่นก็ได้
เป็นอย่างอีกโถส้วม
ขี่แล้วก็บ้ากันล่าง
เนี่ยผู้ใดล่ะมาจังไรแท้
โคตรดวงควงว่าแม่นงู บัดซุ่มหมอลำเข้าไปกันนะ ได้เอามือไปหยุมลงแล้วก็จังล่าง
อีนี่มึงมาบอกไหมกูเห็นภาพเถอะ ว่าแม่นแม่กว่าที่เข้าไปขี่แล้วบ่ล่าง
กะสิแมนตัวมันอยู่ไก่ขั้วเนาะทั้งนั้น
แม่นแม่นคัก
เอาอีฟ้าไม่เห็นไงมันเดี่ยวมันทั่ว โอ้ยเอาละโอ้ย โอ้ย
แม่งอย่างเดียวนี่กูเทียแต่มึงห้ามเลยมึงกะสิมาโพดมาโพดให้เพื่อนสาว
เอาจังซี่ถ้าไปกูว่า
เอาจังใด
เล็บกูกับบ่เฮ็ดแล้วล่ะ
เนี่ย
สาหัวให้กูแน่
สาหัว เอาอีนี่มึงคือเรื่องมากแท้
เอากูก็อยากสวยหน่อยหลอน
มึงก็เข้าใจในว่าน้ำบ่ไหลเอากระสันทกขาคืน เอา
อย่าบาเด้อ
ถือไป
มึงสิเฮ็ดหยัง
สาผม
ว้ายมึงสิมาเอาน้ำล้างตีนสาหัวงได้อยู่นี่
น้ำบ่ไหลหญิงประหยัดซอยลดโลกร้อนอีขี่ขามึงก็จะมันยากโพดยากโพดเท
เอา เก้เก้ ผมอีหลีได้นี่บ่แม่นวิก
กับผมอีหลีล่ะใส่เซมพูจะข้าวก่อน
เอา
ผมมาดกดำเงางามถึงอีหามึงเอ้ย
โอ้ยถ้าพูดอย่างมาคือกินขึ้นน้ำยาล้างจานเธออยู่นี่
ตัวเห็นคำลง
กัดอันเดียวกัน
มือจกทองกำค่อยเลาะบ้าน คอยเป็นคนขี้คาน ยางระบานหาสีตั้งแต่หมา เด็กเด็กดินดินตกกลางคืนบ่ได้หลับตา หาสีผู้นั้นผู้นา จนว่าหมาค่อยจอย โอ้ อีจอยมันอยู่ไส มันคือบ่เอาเงินมาให้กูซื้อเหล้าวะ ฮะ กูมาจากประเทศอิตาลี มันบ่เอาเงินมาให้ซื้อจักเทื่อเด้ เฮ้ย my friend
บักสันดานเอ้ย เวียกบ่การงานบ่สร้างสะแตกแต่เหล้า บักขี้ข้า
กูพวก
มึงแทนที่มึงสิมาเฮ็ดเวียก มึงเห็นบ่นี่เมียเฮ็ดเวียกตาเหลี่ยมเมาๆอยู่นี่ มึงเป็นหยังจั่งบ่มาเฮ็ดเวียกซอยเมียบักสันดาน
มึงบ่เอาเงินมาซอยกูอีขี้ข้า
มึงมึนบ่ตา มึงมึนบ่ตา กูสา
มึงรู้บ่ว่ามึงเป็นจั่งใด มึงคือบ่เอาเงินให้กู
ใจเย็นๆ ช่างเสริมสวย
มึงอย่าเสือกนะเรื่องครอบครัว
ทุกมื้อทุกวันมึงคือบ่รู้เรื่องกับกู อีประสาท กูบ่มีเงินหมด เหล้ากูสิหมดแล้ว
เออ เมาแล้วก็อยู่ซื่อๆ
เบิดแล้ว มึงก็นั่งถ่าจักคราว กูเสริมสวยให้เขาอยู่ มึงเห็นบ่นี่ มึงเห็นอยู่นี่ มึงว่ากูเฮ็ดหยังนี่
หมู่พวกเพื่อนกูมาจากอิตาลี เขารอกูอยู่ มึงเข้าใจบ่ อีผีบ้า
เบิ่งดู มันเถียงคำบ่ตกฟาก บักขี้ข้า บักผัวซาดซัว
โอ้ย ใจเย็นๆ คอยเว้ากัน
มึงอย่าเสือกเรื่องครอบครัวผู้อื่นนะอีขี้ข้า
บ่ยากดอก มึงเป็นหยังเป็นจั่งซี้ อีห่ามึง
อะปาโธ่ มึงกล้าเตะขายันพร้อมผู้ตีบักสันดาน
ภาษาหยังกูเตะหาเว้ย
ป๊าด เบิ่งดูพี่น้อง
โอ้ยเนาะ
ขนาดต่อหน้าประชาชนนี่มันยังเฮ็ดได้เด้กับลูกกับเมียนี่ ป๊าด ใจเย็นเด้อเจ เดี๋ยวฉันเฮ็ดให้งามๆ เจ มึงไปนั่งถ่ากูจักคราวก่อน กูสระผมให้เขาเจ้าอยู่
ภาษา ภาษา มึงต้องเอาเงินมาให้กูก่อน กูหิวเหล้า
โอ้ย น้อม
หมู่พวกเพื่อนฝูงกูรอกูอยู่
มึงรู้เรื่องบ่เดี๋ยวนี้ มึงรู้เรื่องบ่เดี๋ยวนี้
สูกะคอยเว้ากันในเปียงเดี๋ยวนี้
กูสระผมให้เขาเจ้าอยู่ บักขี้ข้า
สระกะซ่าง กูบ่เกี่ยวกับผู้สระผม
อ้าว อ้าว
โอ้ย
มึงก็สิมาเก่งแท้ผัวนี่ มาพ้อกันบัดใหญ่เด้อ ปะโถ แม่มึงเลี้ยงมาแต่น้อยเด้อ กูเลี้ยงฮอดมื้อตายพุ้นเด้อ
ว่าแม่นกูสูนแล้วติปะนี่
บ่เกี่ยวกับผู้ใดดอก กูเตะมึงได้สบาย
มึงมาโพดมาโพดแท้หอย
บ่เป็นหยังดอกอีจอย อีห่าหีน้อย
เอ้า มึงสิเอากับกูติหอย มึงสิเอากับกูติหอย
เออ บ่ได้ย้าน กูบ่ได้ย้านดอก
ปะโถ
เอา
บักผัวขี้ข้า
<laughs> มึงมีปัญหาหยังกับกูวะ เออ อีจอย
กูก็มีนั่นล่ะ
มีหยัง
เออ
มึงเก่งมึงมา มึงเก่งมึงมา มึงเก่งมึงมา
เออ เออ นี่ละ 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 นี่ละ
กูละเงือดไหลาย หมู่เป็ดนี่
ยังค่ะเจ๊
ป้าติทั่ว ถ้าเปิดร้านสามสวยกับสวนสวยกับจนว่าปานี่สวนสูได้ขายหลับขายก้อยกูจะไม่ได้เส้นใบตายกูจะใจเฮ็ด
มาเป็นหยังดอกเจ๊ใจเย็นใจเย็นปัญหาครอบครัวซื่อๆเจ๊
ครอบครัวพ่อครัวเมียมึงอย่างมึงทำบ่เบิ่งกูเถอะ
เอาเจ้าสิฟ้าวปานนันติเจ๊นั่งลงสักครู่ก่อน
ห่วย ฮีฟ้าวล่างหัวออกให้กูนี่เปียง
เอาน้ำกันเบิดแล้วเอาผ้ามาเสียดซะเปียง
เอามาใส่ดอก
เมียง
ขี้ขานี่
ผ้าอยู่ใส่ละที่ได้มาเสียดให้มันบานที่นี่ ผ้ากะบ่มี
กูเลยสิบ่ท่านหมอลำ
ดีบ่เจ๊ร้านเสริมสวยร้านนี้เจ๊ดีคักบ่ ไม่หยังอีกเจ๊
มึงเอาอย่างมาเซ็นให้กู
ผ่านตัว
ว้ายขี้ขาเอ้ย
ไม่หยัง
ผ่าบ้านเมียมึงตี ส่งในตัวนั้น
บ้านกูเอิ้นผ่า
หนีหนีที่ไปใช้กับไปเมื่อก่อนกูที่ศูนย์
ไปก็ได้ยาหัวโคตรแมงได้ล่ะ
อย่าฟ้าว
ยัง
มาเมียนออกไปเบิดนี่
เอา
ให้สุมันมาให้มันมือนตายหันสุมันมาเต้นน่ะ กูบอกว่าอย่าเอาสไลด์กูบอกว่าอย่าเอาสไลด์
หัวหน้าเพิ่นบอกอีควาย เรื่องมากเด้อ
กูจะได้ถามคืนเอาค่าตัวอยู่เด้อ หัวลงไปหัวรอย่อเย้ยผู้อื่นฮะ อย่าลืมนะครับกุญแจรถมอเตอร์ไซค์ เอ้ย กูอยากอายปาก อย่ามาหาเด้อ